ท่านหลวงพ่อ ปรารภธรรมสักนิดนึงเนาะ เพื่อเป็นคติธรรมให้ลูกให้หลาน ได้ คิดได้ปฏิบัตินะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ท่าน หลวงพ่อก็พร้อมแล้วเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจทาสันติสสตตาปรชังคชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วรณะธัมโมมหิวรณังอนัตติโตติติ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาธรรมติติณโอกาสนี้ อาตมาภาพก็จะได้ปรารภธรรมนะประมาณสักครึ่งชั่วโมง นะประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่านานไปก็ไม่ได้หรือจะเอายี่สิบนาที ยี่สิบนาทีมันก็ไม่ได้สาระอะไรเท่าไหร่เพราะว่าสาธยายเกี่ยวกับเรื่องประวัติก็จะหมดอยู่แล้วก็ขอเวลาครึ่งชั่วโมงเพราะว่าการเทศเดี๋ยวนี้คนกลัวแม้จะเทศจบเมื่อไรจะเลิกเมื่อไรจะกลับบ้านเมื่อไรเอออันนี้เลยขอบอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้การแสดงธรรมแต่ละครั้ง บางคนก็บอกว่าแม้เมื่อไรจะเลิกสักที ก็ต้องขอโอกาสนี้เพื่อ ปรารภธรรม อาตมาอยู่หนองคอกมาเป็นเวลาถึงสามสิบกว่าปีแล้วนะอยู่ที่นี่ ก็ได้บิณฑบาตนะเมืองหนองคอกเรา นะ ก็เรียกว่าเป็นพระหนองคอกก็ว่าได้นะเช้าขึ้นมาชาวหนองคอกก็จะเห็นหลวงพ่อเนี่ยเดินมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อ หลวงพ่อหวังนะสมัยโน้นนะสมัยหลวงพ่อหวังอยู่ นะก็ยังเดินอยู่วัดอยู่วัดเขาน้อยหลวงพ่อก็จะมาเดินบาตรที่ ตลาดหนองคอก ไปอยู่วัดเขาล้อมไปสร้างวัดเขาล้อมมายี่สิบกว่าปีแล้วก็ยัง ก็ยังเดินอยู่ตลาดหนองคอก เพราะว่าเป็นที่หลวงพ่อมาบิณฑบาตแล้วหลวงพ่อก็ได้รับความอนุเคราะห์สงเคราะห์นะจากชาวตลาดหนองคอกอย่างดี นะ ก็ทำให้หลวงพ่อก็เป็นหนี้บุญคุณของชาวตลาดหนองคอกอย่างมากมาย นะชีวิตของหลวงพ่อก็เลี้ยงมา ด้วยชาวน้ำพักน้ำแรงของชาวตลาดหนองคอก ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ชาวหนองคอกที่ได้ให้ข้าวให้น้ำอาตมามาเป็นเวลาถึงยี่สิบกว่าปี ตกสามสิบปีได้นะตอนนั้นพรรษาที่แปดตอนนี้ก็สามสิบแปด สามสิบเก้าพรรษาแล้ว นะก็สามสิบกว่าปีเลี้ยงชีวิตมาและก็ บ้านนะของโยมเยา นะโยมเยาโยมรื่นโยมน้อยนี่แหละนะมีความสำคัญกับชีวิตของอาตมา คือได้เลี้ยงชีวิตมาด้วยน้ำพักน้ำแรงด้วยข้าวน้ำของนะผู้วายชน นะ วายชนก็ใส่บาตรมั่งไม่ใส่บาตรมั่งแต่ลูกและภรรยา นะก็ได้ใส่บาตรแล้วก็ทำบุญกับอาตมามา ไม่เคยเว้นถ้าอาตมามาบิณฑบาตเนี่ยรู้สึกว่าไม่เคยเว้นเลยนะถ้าคนนี้ไม่ใส่คนนั้นก็ใส่นะโยมน้อยไม่ใส่ โยมเยาก็จะใส่หรือลูกสาวสามสี่คนก็จะเวียนกันอยู่แต่บางวันก็จะเป็นสามคน ยายลูกหลานนะก็น้ำพักน้ำแรงของผู้วายชนนะลุกไม่ค่อยไหวแล้วพักหลังก็ไม่ค่อยได้ใส่ก็ให้ภรรยาและบุตรนะก็ได้แบ่งปันส่วน นะจากน้ำพักน้ำแรงด้วยเงินที่ได้มาจากการก่อร่างสร้างชีวิตมามีปัจจัยพอจะได้ทำบุญทำทานก็นับว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณนะต่อพิเทพวันนี้ อาตมาก็ ก็คงจะพูดเกี่ยวกับเรื่องประวัตินะของความเป็นมา ให้ฟังเพียงพอประมาณ นะคนเราเกิดมามันเป็นธรรมดา นะก็จะต้องมีเกิดมีแก่มีเจ็บแล้วก็มีตาย ไอ้ขั้นตายนะก็จะต้องอาศัยลูกอาศัยภรรยา นะตามคำที่ว่าพยามแก่เฒ่าหมายเจ้าเฝ้ารับใช้ยามเจ็บไข้หมายเจ้าเฝ้ารักษาถึงวันตายหมายชีวาหวังลูกยาช่วยเมตตาเมื่อสิ้นใจ บัดนี้ภรรยาลูกญาติพี่น้องก็ได้ทำให้คุณพ่อ นะสมดังที่เคยคิดเคยหวังไว้ว่าถ้าเราตายไป เราก็คงจะมีบุตรภรรยาหรือว่าญาติพี่น้องมาทำบุญทำทานทำกุศลให้นี่คือความหวังของคนทุกคนเพราะฉะนั้นการเกิดมาคนเราก็จะต้องมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาตอนนี้การตายนะของพ่อรื่นที่ฟังมาเมื่อเช้ามาบิณฑบาต นะคุณพ่อก็สั่ง นะภรรยาลูกหลานว่าอย่าเสียใจ อย่าร้องไห้ ทำใจให้สบาย ทำใจให้เป็นปกติ นี่คือคุณธรรม คนเราเนี่ยคุณธรรมมันจะแสดงออกมาจากจิตใจของผู้ ที่ รู้รู้จักกันหรือว่าคนที่จะตายเนี่ย รู้ว่าตัวเองจะตาย แต่ก็ยังสั่งว่า ให้ทำอย่างโน้นให้ทำอย่างนี้ ก็มีหลายประเภทบางคนก็บอกให้เอาหมอลำบางคนก็เอา นักร้องมามาเต้นมาร้องมาสนุกสนานกันสารพัดในความคิดของคนที่จะตายที่เราเคยเห็นกัน พอตายแล้วสนุกกันใหญ่นะไอ้ยังไม่ตายก็ให้สนุกพอตายได้บอกให้เอา โน่นเอานี่มาเต้นมาสนุกมาสนานมาแสดง ลักษณะเหมือนกับดีใจคนที่ตาย อันนี้ถ้ามามองดูว่ามันไม่ถูกต้องเลย แต่ถ้าหากว่าทำกันอย่างนี้นะเวลาพระมา เจริญมามาสวดอวมงคล ให้ผู้วายชนไป เมื่อเลิกงานก่อนที่จะกลับบ้านก็ฟังเทศน์กันสักสิบนาทียี่สิบนาทีโดยเฉพาะทางเหนือทางโน้นไม่มีพระเขาก็เอาเนนเนนน้อยๆเนนเล็กๆเช่นจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ ทางโน้นไม่ต้อง มีพระเทศน์ก็ได้แต่เนนน้อยๆถึงจะบวชเนนใน บวชภาคฤดูร้อนเขาก็ให้ความเคารพ ก็เรียกว่าเคารพในธรรมเนนก็เทศเป็นมั่งไม่เป็นมั่งแต่ก็เอาหนังสือมาอ่าน หนังสือมาอ่านตามที่เนนอ่านได้อ่านออกโยมก็ฟังด้วยความสงบนิ่ง ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เนนน้อยนะอ่านหนังสือผิดผิดถูกถูกแต่ด้วยจิตใจอันประเสริฐของโยมไม่เป็นไรเราฟังได้ผิดถูกนะก็ไม่ว่ากันนี่คือน้ำใจของชาว พุทธที่มีน้ำใจอันประเสริฐเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมเนี่ยนะมันเป็นประโยชน์กับชีวิตคนเราถ้าคนเราเนี่ยไม่มีธรรมเข้ามาอยู่ในจิตใจไม่รู้จักฟังธรรมไม่รู้จักฟังเทศน์ ไม่รู้จักปฏิบัติธรรม ทำตนของตนให้มีกายวาจาใจที่สุจริตมันก็จะทำให้ ออกนอกลู่นอกทางของพระพุทธศาสนาเพราะว่าพระพุทธศาสนาสอนให้พวกเราเนี่ยมีคุณค่าในตัวในตนกันอย่างมากมายจนเป็นที่เลื่องลือของชาวโลกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีคุณธรรมเรียบร้อยนะมีขนบธรรมเนียมที่ดีงามชาวต่างชาตินะก็พอใจที่มาเที่ยวประเทศไทยเป็นประเทศต้นๆของโลกนะที่เป็นประเทศที่มีชื่อในการที่มาเที่ยวนะชาวโลกก็จะหลั่งไหลมาเที่ยวประเทศไทยกันอย่างมากมายแต่ที่ประมาณ เจ็ดแปด ปีคราวที่แล้วนี่ชาวโลกก็อาจจะถอยลงไปหน่อยเพราะว่ามันมีเหตุของการบ้านเมืองที่มันเอา ความวุ่นวายทำให้ประเทศชาติต้องเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวไปอย่างมากมาย แล้วต่อมาก็โควิดก็ซ้ำเติม ก็เลยทำให้ชาวไทยของเรานะมีความสุขน้อยลงไปหน่อย แต่ที่อาตมาสังเกตดูไปต่างประเทศมาอะไรมา ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสุขมากนะในน้ำมีนาในในน้ำมีปลาในนามีข้าวตามคำโบราณที่ว่านะก็มีความสุขกันแบบไทยๆ เพราะฉะนั้นเราจงพอใจในความสุขของเราที่เราพอมีแล้วพอมีไร่มีสวนมีนามีเกษตรกรรมอะไรก็ทำไป แต่ให้รู้จักพอดี ความพอดีอันนี้คือความสุขที่แท้จริง เพราะมนุษย์เราส่วนมาก จะไม่ค่อยรู้จักความพอดี ความพอดีตัวนี้แหละสำคัญที่สุด ถึงเราจะมีเงินหรือว่ามีฐานะในระดับใดก็ตาม แต่เรารู้จักคำว่าพอ รู้จักคำว่าพอดี เอาละขณะนี้ก็พอดีแล้ว พออยู่ได้นะขวนขวายนะเราก็ขวนขวายอยู่ แต่ขวนขวายในลักษณะที่เรากวีกวาดทำงานทำการด้วยความขยันหมั่นเพียร และรู้จักรักษาทรัพย์หาที่หามาได้ ไม่ใช้จ่ายจนฟุ่มเฟือยเกินไป ไม่ใช้แบบเรียกว่าไม่รู้จักบรรยะบรรยัง และก็ไม่ตระหนี่จนเกินไป ทำบุญทำทานทำกุศลใส่บาตร ทำบุญยกมือไหว้ แต่เช้าขึ้นมาสร้างนิสัยนะของตนให้มีความ เมตตาต่อผู้มายืนขอทาน พระคือผู้ขอ นะเพราะฉะนั้นนะที่เราดูหนังใช่ไหมหนังที่เขาเล่นหนัง พระพุทธเจ้า ทำทาน ขอทาน ขอทานนะผู้ขอ แต่ขอเพื่อให้ นะการขอของพระนี่ขอเพื่อให้ ให้ นะให้ศีลให้ธรรมให้คุณงามความดี ให้คนมีจริยธรรมมีขนบธรรมเนียมที่ดี ให้ในสิ่งที่ดีจากการที่แลเห็นว่าท่านมีสมณะ เรียบร้อยมีกายวาจาใจดีมีขนบธรรมเนียมที่น่าเลื่อมใส เป็นที่น่ากราบไหว้ นี่คือการให้ ให้ลักษณะให้จิตใจเรามีโอกาสนะโอกาสอ่อนน้อม โอกาสเย็น โอกาสสบายใจ โอกาสที่เรา ได้มีโอกาสสัมผัสกับพระภิกษุสามเณรซึ่งเป็นหน่อพุทธากูลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็นับว่าเราได้มีโอกาสได้กราบได้ไหว้ได้บูชา นะได้กราบได้ไหว้ได้บูชาตรงนี้มันก็เสริมจิตใจของคนไทยเราให้มีน้ำใจ ที่เย็นที่อ่อนที่น้อมที่มีเมตตาน้ำใจของคนเราไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้จักสร้างการสร้างการให้ทานนี่แหละเป็นการสร้างน้ำใจของมนุษย์เราพระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้จักทำทานก่อนทำทานแล้วจึงรักษาศีลเมื่อรักษาศีลได้แล้วก็รู้จัก ทำกรรมฐานปฏิบัติธรรมด้วยการทำสมาธิเพราะฉะนั้นทานจึงเป็นเบื้องต้นพระพุทธเจ้าจึงสอนทานก่อนให้รู้จักทานกับคนที่ยากที่จนที่ลำบากยากเข็ญกว่าเราคนที่ทุกข์ยากกว่าเรานะพยุงเขาให้สูงขึ้นมาให้เขามีน้ำใจให้เขามีความเบิกบานใจจากการที่เขาตกทุกข์ยากลำบากยากแค้นแสนเข็ญแต่เราไปจูงเขาขึ้นมาไปลากเขาขึ้นมาหรือว่าพยุงเขาขึ้นมาด้วยการให้ข้าวให้น้ำหรือให้งานทำพอประทังชีวิตเลี้ยงชีวิตไปได้ ในระยะหนึ่งช่วงหนึ่งอันนี้ก็จะทำให้สังคมเราอยู่กันได้แต่ถ้าเราไม่มีการให้ทานไม่รู้จักการพยุงกันไม่รู้จักการเมตตาต่อกันมันก็จะอยู่กันลำบากเพราะว่า ความทุกข์ยากลำบากเหล่านั้นมันก็จะทำให้คนที่หมดท่าจริงๆมันก็จะกลายเป็นโจรเป็นคนขโมยหรือว่าเป็นคนที่ไม่รู้จะทำยังไงชีวิตของเรามันสิ้นประตูที่จะออก ที่จะทำมาหากินได้แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นโจรขโมยปล้นเนี่ยลักษณะเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ทุกวันนี้นะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยา ก็เลยทำให้มองไม่ออกว่าคนไหนมันเป็นคนดีเป็นไหนเป็นคนเลวเพราะว่าไอ้คนที่มันติดยาติดฝิ่นติดพวกนี้มันก็เลยทำให้ปนปะเปะกันไปหมดเลยก็เลยดูไม่ออกจะให้ไปหรือก็เอเองติดยาหรือเปล่าเองติดเหล้าหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยทำให้คนที่จะให้ก็ก็เขิดเคืองใจก็ไม่กล้าให้ไม่กล้าพยุงพยุงไปเดี๋ยวจะตีกลับมาหรือเปล่าก็เลยทำให้โลกโกลาหลไปหมดทุกวันนี้เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราอยู่กันอย่างแบบระส่ำระสายแต่ก็ขอให้เรายึดมั่นคุณงามความดีทำความดีหมั่นทำความดีไว้เรื่อยๆถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่เราก็ทำความดีของเราไว้เรื่อยๆนะรู้จักดูแลซึ่งกันและกันพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาที่พอจะเจือจุนกันได้ก็ดูกันไว้ช่วยกันไว้อย่าได้ปล่อยปละละเลยนะเพราะว่าจะทำให้สังคมเราอยู่กันยากลำบากนะวันนี้อาตมาก็เห็นว่าเป็นอันเวลาที่สมควรเพราะว่าเวลาที่โยมมาอย่างนี้มันก็ได้สละเวลามาพอประมาณแล้วนะก็คงจะต้องเอวังเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้รับประทานอาหารหวานคาวแล้วก็ได้มีโอกาส กลับบ้านกลับช่ ทำมาหากินกันต่อไป ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนะที่มางานของพ่อรื่นวันนี้นะจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญ มีความร่ำรวยทำมาหากิน จงมีความมั่นคงในฐานะที่เป็นคนชาวพุทธ ก็ขอให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป นำนำตนของตนให้อยู่ในขอบเขตแห่งคุณงามความดี เพื่อทำให้ชีวิตนั้นไม่ตกต่ำไปในทางที่เป็นคนเลว สั่งสมคุณงามความดีก็จะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกคนเทอญ